โต๊ะกินข้าวสวัสดีครับ เป็นไงครับบรรยากาศที่ผมอยู่ตอนนี้ ชิลไหม มีเสียงทะเลอยู่ข้างหลัง เสียดายไม่มีลมพัด พัดลมแรงไม่พอ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรง แดดที่ผมอยู่โอเคไหม สีสวยไหม ใครกำลังดูอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอผมแก้แคปชั่นในส่วนของ เอ่อ ที่ไลฟ์อยู่สักครู่นะครับ เนื่องจากว่าแท็กเพจ ECMALL แล้วมันไม่ขึ้น ก็ขอ edit post สักครู่ ดูบรรยากาศรอบข้างผมไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าขออนุญาตแท็กร้าน ECMALL สักครู่นะครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับระดับหนึ่ง ตอนนี้ลองทดสอบระบบทั้งหมด รู้สึกว่าน่าจะราบรื่นขึ้นแล้ว ขออนุญาตไม่มอนิเตอร์เสียงตัวเองแล้วกันนะครับ มันฟังแล้วมัน delay งงๆไงก็ไม่รู้ อ่า เป็นไง ตอนนี้บรรยากาศที่ผมอยู่ มีภูเขา มีทะเล มีหาดทราย โอ้โห <laughs> แต่เนื่องจากว่าน่าจะยังปรับแสงไม่ถูก แสงจะเพี้ยนๆไปนิดนึง แดดมาฝั่งไหนเนี่ย แดดมาฝั่งนี้เนาะ แดดหรือมาฝั่งไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ พอดีผมกำลังทดสอบระบบการทำ live stream Facebook อยู่นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าไปได้อุปกรณ์ในการทำ live stream มาจากร้านกล้อง ECMALL วันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเข้าทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีใครอะไรมา support เอ่อ เป็นการมาขอบคุณร้านกล้อง ECMALL แบบส่วนตัวจริงๆ เพราะว่า ไม่เคยได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้กับร้านอื่น ไม่ว่าจะจากทางไอ้ Marketplace อะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นแบบ Direct Sale ก็คือซื้อตรงๆผ่านร้าน ก็ไม่คิดว่าร้าน ECMALL จะมีทีมงานและแอดมินที่แบบทำงานได้ดีแบบนี้ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาจะซื้อพวกอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหล่แบบเนี้ย จะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร สำรวจตลาด เซอร์เวย์ ดูคุณภาพ ดูร้านก่อน แน่นอนครับ ร้าน ECMALL เนี่ย ผมเคยซื้อของกับร้านเนี้ยมา มาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่สมัยตอนที่ เอ่อ ซื้อตัว อะแดปเตอร์กล้อง เอ็ม ห้าสิบ ก็คือเป็นเมาส์ใส่เลนส์ อี เอฟ ได้ ที่เป็นของ Viltrox เป็น Mark ทู ด้วย เพราะว่าเป็นแบบมีชิ้นเลนส์อยู่ในตัวอะแดปเตอร์นี้ ก็รวดเร็วทันใจมาก จำได้ว่าตอนนั้นคือแบบทึ่งมาก ชอบมากกับการซื้อขายกับร้าน ECMALL เพราะว่าเราถามไปทาง ไลน์ ครับ แอดไลน์เข้าไปถามร้านเสร็จปุ๊บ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  ไม่ถึงชั่วโมงสินค้ามาถึงเรียบร้อยแล้ว โอเคดีเลย จนมาวันนี้เมื่อวานวันซืนก่อน ก็อีหลอบเดิมเลยครับ อยากได้ของถามร้านซูม ถามร้านบิ๊ก ถามร้านเวิลด์ ก็ไม่ได้คำตอบที่โอเค เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ ไม่ได้ออกไปไหน เราไม่อยากจะไปที่สาขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การที่จะซื้อผ่านพวก Marketplace Lazada Shopee อะไรพวกเนี้ย มัน มันก็มี เขาเรียกอะไร ไทม์ ช่วงเวลาในการจะต้องแบบจัดส่ง จัดเตรียมอะไรอย่างเงี้ย ลองมาเจอที่ร้าน ECMALL เข้าไปปุ๊บ หงายเงิบ สินค้าพร้อมส่ง สามารถมาส่งโดยที่แบบใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียว ขี่มอไซค์มา มาพร้อมเครื่องรูดบัตรด้วย สินค้าไหนที่เราแบบหน้าเว็บผ่อนไม่ได้ ซื้อกับทาง ไลน์ ECMALL เราผ่อนได้ด้วย ก็อยู่ที่บัตรที่คุณมีแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะใช้บัตรอะไรในการผ่อนอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคมาก ซึ่งสินค้าที่ผมทำการ เอ่อ จะซื้อกับทาง ECMALL ไปก็มีทั้งหมด สอง รายการด้วยกันที่ผ่านมาสำหรับการทำไลฟ์สตรีม เริ่มแรกสุดก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ มี สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัว อันนี้เป็น Switcher ของ Device Well นะครับผม Switcher ของ Device Well นี่ครับ ก็คือข้อมูลตรงนี้ที่ขึ้นอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตสับกล้องให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า กล้องสี่ใหญ่ อ่า โอเค นะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวอุปกรณ์นี้ Device Well เอช เอส เอช ดี เอส เจ็ดหนึ่งศูนย์ เป็น switcher ที่ไปดูรีวิวมาจากเพจ อ่า คุณไบร์ทไอเซไฮ ดูเสร็จปุ๊บ กลางคืนตื่นเช้ามาหาข้อมูลเต็มที่ว่าร้านไหนมีร้านไหนไม่มีสินค้าที่ไหนมีที่ไหนไม่มีบ้าง ตั้งแต่กลางคืนและกลางคืนก็คือถามแบบทางพวก Lazada ทางอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้คำตอบที่แบบเป็นที่น่าพอใจ เพราะแบบว่า เหมือนแบบบางร้านก็เป็นร้านแบบเขาเรียกอะไรสต็อกหลอกอะ บอกว่ามีแต่สุดท้ายพอสั่งซื้อไปไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเสียเวลามาก ก็มาถามที่ ECMALL ECMALL แบบ จบครบภายใน สอง ชั่วโมง ได้สินค้ามาอยู่ในมือ นี่ครับ มาใช้งานเรียบร้อย ถัดมาอีกวันหนึ่งคือตัวนี้ นี่ อ่ะ นี่ นี่ เป็น Capture Card เพื่อแปลงสัญญาณ อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ภาพทั้งหมด มาเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา เพราะว่าเจ้าตัว อ่า Switcher Device Well เนี่ยครับ ด้วยความที่มันไม่มี cap จริงๆ มันมี Capture Card ในตัว แต่แต่คุณภาพมันไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้วิธีเอาสัญญาณภาพทั้งหมดที่มันรวมไว้ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องอะไรพวกเนี้ย รวมออกมาแล้วก็มาเข้าตัว Switcher นี้ตัวเดียว เอ้ย เข้าตัว Capture Card นี้ตัวเดียว สัญญาณ Switcher ทั้งหมดมาเข้า Capture Card ตัวนี้ตัวเดียว เพื่อที่จะให้ Capture Card ตัวนี้ปุ๊บ ยิงตรงมาเข้าที่โน้ตบุ๊กของเรา ในการส่งเสียงส่งภาพ ออกไปและสลับกล้องไปมาได้อย่างนี้นะครับ ออกพอดีช่องที่หนึ่งผมไม่ได้ใส่กล้องไว้ จะมีนี่นะครับสัญญาณช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ คือ ค้นพบเลยว่าการที่เราจะทำ live stream เนี่ย Switcher และ Capture Card เป็นส่วนผสมสำคัญมากๆ ถ้าในกรณีที่คุณจะต้องการทำ live stream แบบมีหลายมุมมองหลายกล้อง รวมถึงทั้งเรื่องเสียงด้วย ที่จะต้องแบบ มีตัวมิกเซอร์ในการรวมเสียงสัญญาณจากไม่ว่าจะเป็นไมค์ wireless หรือไมค์ ยู เอส บี หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อ ลดการทำงานของคอมพิวเตอร์ อย่างคอมพิวเตอร์ผมที่ใช้อยู่ทุกวันนี้จะเป็น MacBook Pro แต่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ลองทดสอบลองทดลองมาหลายทีหลายหลายครั้งแล้ว ในการที่จะแบบต่อกล้องตรง ตอนนี้ผมต่อต่อกล้อง Canon ตรง เพราะว่าต้องการที่จะให้มันเป็น Auto Focus คือถ้าไอ้กล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ ผมนะครับ ถ้ามันไปต่อเข้ากับ เอ่อ Switcher โดยตรงเนี่ย มันจะไม่เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เท่ากับว่าถ้าผมอยากให้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ผมจะต้องปรับที่ตัวกล้องเป็นแบบระบบ Manual Focus เท่ากับว่าเวลาผมวืดหน้าเข้าวืดหน้าออกเนี่ย กล้องจะไม่โฟกัส ความชัดจะไม่เกิดขึ้น ก็เลยใช้วิธี ต่อเป็น ยู เอส บี เอาให้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์และโปรแกรมเนี่ย มองกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ เป็นเว็บแคมหนึ่งตัว แล้วมันก็จะทำงานในในโหมดที่แบบ มีโฟกัสได้ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม น่าน อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดจอใหญ่ให้ดูก่อน นี่นะครับ โฟกัสมือสิครับ โฟกัสมือ อ่า ตึ๊บ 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 ซึ่งถ้าเราต่อเจ้ากล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะทำแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยจะทำต้องทำให้ผมมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาช่วย เพื่อที่จะได้รวมสัญญาณภาพของไม่ว่าจะเป็นกล้องจาก มือถือ กล้องจาก iPhone ก็ดี กล้องจาก GoPro ตัวนี้ก็ดี หรือแม้กระทั่งเอาสัญญาณภาพจากตัว iPad ที่ผมกำลังโชว์หน้าเว็บของ E ECMALL นี้อยู่นะครับ ออกมาให้ดูก็ดี แล้วมันก็จะมีเรื่องของตัวใส่ภาพซ้อนภาพเข้ามา สมมติเอาภาพซ้อนภาพออกก็จะเป็นประมาณนี้ ตึ๊บ เห็นไหมครับ และตัวภาพซ้อนภาพเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยว่าเราจะโชว์ภาพไหน เรียกได้ว่า เอ่อ ตอนนี้โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสามารถทำมาหากินได้เลยนะครับ ตอนนี้ใครสนใจอยากจะทำไลฟ์ดีๆ ไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook ก็ตาม หรือทาง YouTube ก็ตาม รวมทั้งสามารถที่จะดึงคอมเมนต์ขึ้นมาเพื่อให้พิธีกรหรือว่าผู้ดำเนินรายการเนี่ยฮะสามารถตอบคำถามนั้นได้แบบ real time ไม่ต้องใช้วิธีอ่านคอมเมนต์ให้แอดมินอ่านคอมเมนต์ให้ทีมงานอ่านคอมเมนต์ให้กับทางทางพิธีกรฟัง ผมจะใช้วิธีดึงคำถามนี้ขึ้นมาโชว์ขึ้นที่หน้าจอที่ทางผู้ดำเนินรายการเนี่ยจะมองเห็นจอนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ยังไงก็ต้องบอกตรงๆว่าร้าน ECMALL เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องทั้งหมด ยังไงลองแอดไลน์ทาง ECMALL ไปนะครับ แล้วก็ไปถามเลยว่าอยากได้สินค้าอะไร มีสินค้าอะไรที่แบบเราต้องการแจ้งเขาไป ถ้าเขามีเขาจะตอบ และเขาก็จะสามารถที่จะดำเนินการจัดส่งซื้อขายได้ด้วยความรวดเร็ว มีทั้งระบบแบบผ่อนก็ได้ จ่ายตรงก็ได้ โอนก็ได้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ ผมเชื่อว่าถ้าใครก็ตามที่อยู่ในละแวกกรุงเทพเนี่ย น่าจะใช้เวลาไม่นานในการที่จะแบบได้รับสินค้าจากทาง ECMALL เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่สะดวกในการเดินทางไปที่สาขาเดินทางไปห้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงมาตรการควบคุมการเดินทางอยู่สำหรับวันนี้ระบบการไลฟ์นิ่งมากดีมาก โอเคเลย ผมถือว่าประสบความสำเร็จมากกับการไลฟ์ครั้งนี้อ่าเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยให้ดูนี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมสามารถสวิตช์จอไปมาอะไรไงก็ได้ เป็น Picture in Picture อ่ะใส่เข้าไป อันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์มาจากร้าน ECMALL นะครับ อันนี้ ตั้งใจไลฟ์ขอบคุณทางร้าน ECMALL ทีมงานแอดมินคนที่ตอบ ไลน์ด้วยว่า โอ้โหทำงานได้ดีจริงๆ น่ารักมาก มีส่วนลดนิดๆหน่อยๆให้ด้วย ค่าส่งก็ไม่เสีย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ สุดมากกับการ ทำธุรกิจในยุคสมัยนี้ความรวดเร็ว ก็โอเคอะสำคัญอย่างหนึ่ง แต่การบริการการใส่ใจลูกค้าแบบนี้ผมถือว่า คุณมาถูกทางจริงๆ คุณทำได้ดีจริงๆ ยอมรับกับการบริการแม้เราจะไม่เห็นหน้าเขานะครับ แต่ความต้องการเรามีปุ๊บ เขาตอบสนองความต้องการเราได้แบบ รวดเร็วชัดเจน แล้วก็ เชื่อถือได้ สินค้าทุกอย่างมีประกัน มีใบเสร็จ มีออกใบกำกับภาษีได้ ทำอะไรได้หมด ใครจะซื้อในนามบริษัทก็ได้ ถือว่าดีมากๆ สำหรับวันนี้กับการมาไลฟ์ขอบคุณร้าน ECMALL ก็จะประมาณนี้ เป็นการทดสอบระบบ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมดที่ใช้อยู่ตอนนี้ไปในตัวด้วย สำหรับวันนี้ ฝากมาด้วยนะครับ ลอง คุยเข้ามาได้นะครับว่าอยากจะทำไลฟ์มีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยผมยินดีแนะนำยินดีช่วยเหลือ อยากให้ทุกคนแบบ มีช่องทางมีลู่ทางในการแบบพัฒนาต่อยอดสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้การทำ broadcast live เอ้ย broadcast อะไรพวกนี้มัน มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ ได้รับความนิยมมาก สำหรับวันนี้โต๊ะกินข้าวสตูดิโอไปแล้วครับ ไปกับบรรยากาศทะเลชิลๆแบบนี้แล้วกัน โอเค วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ